สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนนะพ่อพ่อก็ส่องแทนนะพี่น้องเนาะ อ้าวบักห้ามขึ้นมาถิ่มลูกซีนมาอย่างนี้บอลูก โอ้ย สบายดีไปลุงนะไหม ไปไว้ บักหลาสบายดีไปลุงไว้ไว้ อืมอย่าถิ่มลงตีลูกมาแม่แม่ไปไหว้มาแม่ไปไหว้มา ตำถั่วพี่น้องเอ้ย อันนี้สิ่งของน้องแทน ตำถั่วกับปิ้งไก่พอห้องก็มาแต่ตลาดบ้านปัง ห้องก็มาตลาดตลาดบ้านปังซื้อปิ้งไก่มาสามปิ้งห้าสิบบาท พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องปิ้งไก่สองปิ้ง กับตำมักถั่วสามปิ้งแต่แกสองปิ้งคุณน้องแทนเอาไปเลย เพียงหนึ่ง น้องแทนเอาไปเลยเพียงหนึ่ง
พักบ่มีเลย
บอก มามาพี่น้องกินข้าวเช้ากับน้องแทน
แดดแดดอีกแล้ว แดด
ถอดแน่หมวกมาถอดแน่หมวกนะ
ยินนะ แดดเฮ็ดเฮ็ด อืม อย่างมัน ใส่หน่อย
มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องมา
มามา
หนานมามา
มามา
<laughs> มามาบอ
แกงเตี้ยน เขา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หนัก
เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ เอามาแพ็คที่เขา มาห้ามไปเลาะตลาดมาลูก ไปกับเมื่อกับน้องแทนสองคนพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายอย่าง
ทำได้ยัง บ่
มาห้ามดัดกันสิเหมือนคนเครื่องคายเครื่องคองบ่หลายมาเด้อลุงกินข้าว
เอากิน
คนที่โตไป
ป้าน่ะมาลำเรื่องมาใส่ในต้นห้างบ่เนาะ
มันเรื่องเน่า
มาลำเรื่องเน่าอะซะ
มันคณะบ้านไหน
พักกัน
จำได้ หมอลำตาย
หมอลำตายว่ะซะ พากันไปเบิ่งลำเรื่องพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ยังบ่มาอยู่จนแม่น้องแทนกินข้าวเช้าเลย
รถพาไปนั่นรถตาย เห็นได้ไร มากกว่าได้จ้ะ หมอลำต้นหันนี้ปลาเขาเมื่อเดือนแหละเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่
อืม รถพาไปนะตายพี่น้องเอ้ย
จะกินยังได้แทนเลย
เดี๋ยวให้กลัวหลุดขึ้นเนาะ
รถไฟ
รถเขาอีดอกไม้
โอ้ย
รถเก่าอี หนาว
เก้า รถชม
ฮะ ผมทำไม่กินยังครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นคือลูกชิ้นพาเครื่องเนี่ยนะ อืม ต้องไปยังไงครับ
เอาคือว่า
นี่ข้าเขามา
คือว่าอัน คือว่าหาว่าอันเซาเกียงพาไปหาว่า
ครับผม
หาว่าเซาเกียงพาไป
เราหนาว
มา
พาเขามาพี่น้องเอ้ย ต้องก็ว่าวังใดนี่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง
อืมไปละ อืมเขาว่ากันลงกอง
ฮะ อืม
นั่นเราอีหยังเจ๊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 เหรอ บอก ผมทำเบาอย่าง
แล้วแต่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หืม
หยำหินพี่น้องไอ้บางใดนี่
มันเห็นเรา
เดี๋ยวเอาหำมากันเอาหำมากันเอาหำมากันนะ เอาหำมากันนะ
บางทีว่ะ
ผมทำเบาอย่างเมื่อลิ้นนะผมถามว่าปะ มาเด้อ
อืมอืมอืม
มาเด้อมาเด้อ
อย่าลูกอย่าให้ข้อแม่
ทำอย่างมาบ่ ไปบ่
เมื่อเถาเอิญนั่น
ไปบ่ ไปลิ้นน้ำพ่อใหญ่บ่ เออมานะแม่
บ่ลงว่า
บ่ลงแล้ว
อยู่มา
ไปบ่ มาหาสิไปน้ำเถาบ่
ไป ไปรับป้าไป
มาแม่มาแม่เอาลงนะ ไปบ่
ไปรับแม่ใหญ่ไป
ไปบ่
ไปบ่
ไปอยุ
มา
ยอมคนลงแล้ว
มาลงสร้างมา
อ่ะลงสั่งลงสั่งลงสั่ง
ลงสร้างเนาะ
เอาทางเครื่องตี
ลงสร้างลงสร้าง
ลงสั่งลงสั่ง
เอามาอย่า
อย่าบ่ลง บ่ลง
บ่ลงกับบ่มาเลย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาข่าวเนี่ย มาจับไว้ไว้จับนางลงจับ อืม
หัวกับหัว
อืม น้องโพชีกับผู้อันกับแม่พี่น้องเอ้ย ป่าโพชีกับแม่แบบ บ้านนอนกับเบิดบ้าน
ที่ตอนสิ้นนะ
อันนี้ลูกเอาลูกชิ้นอ่ะ
มันบ่กินก็
รู้สึกมากอย่างนี้
อย่าให้ของแม่ลูก แม่บอกอย่าให้ของแม่
อาลูกตัวกินนี่
มาให้แม่กินมามามาให้แม่กินไว้ไว้ ทำเอ้ย เอามาให้แม่ไว้ไว้ ยังว่าอย่าเฮ็ดโทรศัพท์แม่เหงาเอ้ย
นะ
เริ่มดื้อเด้อเจ้า
เดี๋ยวไปแม่
อย่าเล่นไหม ลงไหมลงไหม เมื่อเช้านี่ก็ถึกจอมหันพี่น้องเลย แต่บริษัทยังไปกินเลย อืม
นะฮะ
ไม่เห็นนะเห็นลงเบิดเลย มาเด้อมาเด้อ
โอเค
มา
ยา
อย่างนี้จะว่า หืม หืม หืม
น้องแทนพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องเลย เจอน้องแทนเห็ด กินผ้ามือพ่อวางใดนี่ กำลังเฮียนเอิญแม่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 กำลังเฮียนเอิญ อย่าเทโทรศัพท์แม่นะนะนะโอ้ยปะลุงปะลุงสีตีเพิ่นเลยแหละเอ้ย โอ้ย
ปิ้งไก่
ปะลุงสีตีเพิ่นเลยแหละเอ้าภายนี่นะแม่นอีพ่ออยู่ แม่นอีพ่อบังคับอยู่บ่ แม่นแม่น้องแทนกันสิได้ละคลิปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืม กดติดตามส่องน้องแทนเนาะ ฝากส่องตัวเองนะไหม หามเลย ฝากส่องตัวเองนะไหมบ๊ายบาย